สวัสดีค่ะ ดอกขาวๆ ดอกขาวๆที่เห็นนี้เป็นวอเตอร์เครสบก จะเก็บก่อนที่จะแก่ค่ะ จะมีเสียงคนพูดแทรกเข้ามานะคะ เพราะว่ามันจะมีฝรั่งอยู่3คนค่ะ ยืนอยู่ตรงด้านหน้ากล้องเนี่ย ยืนพูดกันไม่ยอมหยุดเลย จะเก็บเอาไปลวกก่อนที่จะแก่ นี่เริ่มแก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เริ่มแก่แล้ว ถุงมือโดนหญ้าแห้งเกี่ยวขาดเลยด้านหลัง เนี่ยค่ะ เก็บแบบนี้แหละ สงสัยมองไม่เห็น งุ้มกล้องลงหน่อยนึง เนี่ย นี่ค่ะ จะเป็นกลิ่นเหมือนกันกับวอเตอร์เครสที่อยู่ในน้ำ คนเยอะเดินไปเดินมา เดินแล้วก็พูดด้วยยังดีกว่าเปิดเพลง นี่นะคะ เอาไปใส่ในต้มมาม่าก็ได้ สำหรับคนที่ชอบกินขมหน่อยๆ มันจะมีรสขมๆเผ็ดๆ โอ้ย ยืนพูดกันไม่หยุดเลย ส่วนนี้เป็นไก่น้อย ส่วนอันนี้เป็นลิ้นปี่ค่ะ ลิ้นปี่ฝรั่งไม่ชอบกินเลย มันขม เป็นขมที่ไม่อร่อยด้วยค่ะ โห คุยไม่ยอมหยุดเลย มันมีที่ยืนอีกเยอะ แต่เขาก็มาเจาะจงยืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ โอ้ <laughs> นี่ ต้องกินใบ ต้องกินดอกค่ะ เพราะว่าใบเล็กมากเก็บไม่ได้ นอกจากต้นใหญ่ๆนิดนึง นี่ ตรงนี้ นี่ค่ะ งากำมาเลย แขนเสื้อก็มีแต่ขนแมว โอ้โห ขนแมวยิ่งตอนนี้มีแมวตัวหนึ่งเป็นแมวขนปุย ช่วงเดือนเมษาทุกปีขนแมวจะร่วง วันนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มร่วงแล้ว เสื้อผ้านะคะ ถ้าไม่เก็บในตู้แขวนเอาไว้เนี่ย ขนแมวเต็มไปหมด เดี๋ยวเลื่อนไปใกล้ๆก่อนนะคะ จะได้มองเห็น นี่ เนี่ยค่ะ จะได้มองเห็น ดูที่ใบดอกเยอะเลย ถ้าเจอลองเก็บมา ลวกกินกับน้ำพริกกะปิก็ได้ คือแทนผักเลยค่ะ แต่เอาไปแกงไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า อย่าเก็บแก่กว่านี้นะคะ ถ้าแก่กว่านี้มันจะเคี้ยวไม่ได้ เนี่ย ตรงนี้ก็มี ด้านหลังกล้อง ค่ะ เสียงคนเข้ามายังดีกว่าเสียงเพลง นี่ค่ะ เป็นยานะคะ แต่จำสรรพคุณไม่ได้แล้วค่ะ เป็นยาดีด้วย เอาใกล้ๆตรงเนี้ย โอ้ย ส่วนนี้เป็นผักกาดหอมป่านะคะ นี่ เป็นผักกาดหอมป่าใช้แทนใบขี้เหล็กได้เลย มีเป็นยาสำหรับแก้ปวดไมเกรน แล้วก็เป็นยาระงับประสาทค่ะ กินแล้วจะรู้สึกง่วงนอน นี่ อุ้ย เดี๋ยวมันจะ มีดอกเหลืองๆนั้นมาด้วย อุ้ย <laughs> นี่ เขาบอกว่าเวลาเก็บวัชพืชนะคะ เวลาเก็บวัชพืชเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจชนิดไหน ให้ดูให้ดีๆก่อนที่จะเอาไปล้างรวมกัน เพราะว่า วัชพืชบางตัวเป็นพิษ เขาบอกแบบนี้นะคะ แต่อันนี้มั่นใจค่ะ ว่าที่กำลังเก็บอยู่เนี้ยเป็นดอกของวอเตอร์เครสบกค่ะ เพราะกินทุกปี เนี่ย เยอะแล้ว <laughs> ตรงนี้หน่อยนึง 3 คนนั้นยังไม่ยอมหยุดคุยกันเลย โอ้ย อันนี้รู้สึกจะค่อนข้างแก่ นี่ค่ะ นี่ที่เก็บได้กำหนึ่ง พอแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูวันนี้ดูซิว่าใช่ลืมผัวไหม เดี๋ยวดูก่อนค่ะ ไม่ใช่ นี่ไม่รู้จริงๆว่านี่คืออะไร เหมือนใบลืมผัวมาก ส่วนนั้นค่ะ ที่เป็นกอกอเนี่ย เป็นผักกาดหอมป่า เดี๋ยวก็จะเก็บด้วยค่ะ โอ้ ดูกอเนี้ย งามจังเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ งามมาก อุ้ยนั่นก็เป็นกอผักกาดหอมป่า นี่ก็งาม นี่นะคะ ใบ เนี่ยใบกับดอก นี่ เฮ้ย ดีใจผักกาดหอมป่าเกิดแล้ว เนี่ยค่ะ เนี่ยผักกาดหอมป่า วิธีดูดูไม่ยากค่ะ ดึงมาแล้วก็จะมีน้ำนมสีขาวนั่นนะคะ จะมีรสขมบางคนเนี่ยเขาจะกินยางขาวๆนี่เลยนะคะ จะมีรสขมแล้วมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับใบเตย นี่ อยากได้ดอกแบบนี้มากกว่า ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ